สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้องมาอยู่ทางอันบ้านโนนอุดมพี่น้อง อำเภอวานอนนี่เนาะเฮาเนาะอำเภอวานอนพี่น้อง จังหวัดสกลนครพามาอยู่หน้าของพ่อไม้เนาะ พ่อไม้พี่น้องมาเพิ่นว่าเพิ่นมีงัวแม่ลูกพี่น้อง เพิ่นอยากเปิดราคาว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อมาแพงนั่นล่ะแต่ว่าก็สิ
ย่อมขาดทุน
ยอมขาดทุนอยู่พี่น้องซื้อมาแต่หันได้ได้ลูกพุ่น
ซื้อมาตัวนี้อยู่ในท้องมันได้สองเดือน
เออแต่ตัวนี้ <laughs> ได้ให้ท้องพุ่นซื้อมาแต่นั้นหกหมื่นบ่เท่าไหร่
แม่น
หกหมื่นเลี้ยงมาได้ปีแล้วไปนี่
ปีกว่าอยู่อยู่ตัวปีกว่า
เลี้ยงมาได้ปีกว่าแล้วพี่น้องจนออกลูกลูกก็จนใหญ่ล่ะ
อีแม่ก็ท้องอีกแล้ว
นี่ แม่นี่ก็สมไว้อีกแล้วเพิ่นว่าแม่มันสูงเท่าไหร่
บ่วัดซ้ำ
ร้อยร้อยสี่ฮอดบ่
ร้อยสี่หอดอยู่ดอก
ประมาณเพิ่นว่าร้อยสี่น่ะเพิ่นสมสมมาได้เดือนล่ะ
ได้หกเดือน
หกเดือนเนาะเขาสมยังไว้แม่มันนู่นล่ะพอมัน
ไอ้หอมแดง วี แอล
นี่พี่น้องเพิ่นว่าหอมแดงว่าซั่น เพิ่นสมไว้ได้หกเดือนแล้วเนาะ
จ้ะ
สมตั้งแต่วันที่เท่าใด
งัวบ่มีตำหนิดอกนมฟรี
เนาะ สมวันที่มีสมสองครั้งผ่านเนาะ
จ้ะ
ครั้งที่สองเดือนวันที่ยี่สิบสี่มีนา ไม่ว่าแมนวันมือขอดว่าแมน
บ่มือครอบตัวยี่สิบสี่มีนา
โอ้สมวันที่สิบสี่มิถุนาเนาะหกเจ็ดนี่พี่น้อง
จ้ะ
ได้จักเดือนกับคนว่า
อันเดือนที่หกนี่ค่ะ
เดือนที่หกเนาะ
ห้าห้าเดือนกว่า
หาเดือนกว่าเกือบหกเดือนนี่ลูกคนพี่น้อง ลูกคนก็
ลูกก็งามอยู่
เป็นงามอยู่เพิ่นว่า เป็นแม่ลูก สี่สองได้สามแต่ว่างัวแดงงามพี่น้อง งัวอยู่บ้านโนนอุดมพอไม่พี่น้องราคาเฮาเปิดเท่าไหร่ราคาบาทนี่จากไว้เว้าไว้ ย่อมขาดทุน
ย่อมขาดทุนซื้อหกคนก็สิว่าง
ซื้อหกหมื่น
สี่ปลายเนี่ย
เปิดไว้สี่สี่สิบเจ็ด
จ้ะ
เนาะ ราคาสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเพิ่นว่า ก็จังมาต่อรองกันมาคุยกันเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องงัวก็ได้สำหรับผู้ใดต้องการอยากได้งัว แต่ว่ามันก็ช่วงนี้ราคางัวมันก็งัวแดงก็พอซื้อพี่น้องถ้าราคา บ่แพงคือแต่ก่อนแต่ก่อนซ้ำนี่แม่ลูกมันเกือบแสนไปเลยเนาะ
หน่วยแสนคักๆนี่แหละ
แต่ว่าช่วงนี้ก็มันก็ราคาก็ขายไปตามสภาพ อันนี้เพิ่นก็ซื้อมาแพงอยู่เพิ่นว่า แต่ว่ามันหันจังไดล่ะตามขายตามราคามันนั่นล่ะพี่น้องตำนี้มันบ่มีดอกเนาะ
บ่มีค่ะ
บ่มีตำนี้พี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดราคาเลยยังสิต่อรองได้อยู่เพิ่นว่ามาคุยกันเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดเนาะจำได้บ่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
สองแปดสองศูนย์
สองแปดสองศูนย์พอไหมเนาะ
จ้า
ก็แม่ยัง
สู้
ลืมซื้อ <laughs> มันโดนบ่ได้มาหากันโดนล่ะ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพี่น้อง เนาะ เป็นงัวแม่ลูกแม่ลูกพี่น้องแดงแดงอยู่สีแดงดีเข้มดีตำนี้บ่มีหยังดอก
จ้ะเพราะว่า
แข้งขา
ไทยจะเมียนี่ล่ะ
อืมแข้งขาก็มีก็ดีอยู่แข้งขาเรียบก็ดีอยู่ นี่ หางก็ยาวหางลามหางดีอยู่พี่น้อง ผู้ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาสอบถามเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงงัวเกษตรกร บ่แม่นของพ่อค้าในห้อยหยังดอกพี่น้องงัวเพิ่นเลี้ยงอยู่ไร่อยู่นานี่ล่ะนี่สุหัวสวนเพิ่นเพิ่นก็มีอีกแม่นึงแต่ว่าแม่น่ะเพิ่นว่าบ่เว้าดอกว่ามันซื้อมาแพงแล้วว่าซั่น เออเขาว่าเบิ่งมาเบิ่งก็ได้พี่น้องเขาว่าเบิ่งเอาโลดนี่
อันนี้เอาโคมนี่ล่ะเพิ่นห้องไว้ว่าสี่สิบแปดว่าสันพี่วิมล
เนาะ เออเพิ่นว่าสี่หมื่นแปด ราคามาคุยกันพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกก็ใหญ่เติบแล้วล่ะเป็นสาวละ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอา
ซื้อสองได้สาม